สวัสดีครับ ชาว MiTH eSport หรือว่า mith นั่นเองนะผม พี่แว่นอขอเป็นตัวแทน ขอเป็นตัวแทนของทีม mith eSport กว่า สี่สิบ ชีวิตที่อยู่ในสังกัดนี้นะผม ฝากขอบคุณทุกคนนะฮะ แฟนคลับทุกคนที่ติดตามเชียร์ทีม mith eSport มาตั้งแต่ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ mith eSport มีอายุประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆครับผม หนึ่ง ปีกว่าๆเพิ่งครบรอบตอนวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานี่นี่เองนะผม ก็ หนึ่งปีที่ผ่านมาเรามีอะไรแบบเซอร์ไพรส์คนไทยอยู่ตลอดนะฮะ ถือว่าเป็นตอนแรกทำทีมพี่แว่นไม่ได้คิดว่าจะประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้ แต่แต่เพราะน้องๆ player ทุกคนนะฮะ ก็ขยันซ้อมแล้วก็ทำอย่างเต็มที่นะฮะ ก็ทำให้ทีม mith eSport เป็นที่รู้จักของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติพอสมควรนะ ตอนนี้ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ส่วนปีหน้าการทำทีมของพี่แว่นก็จะเหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือจนเหมือนเดิม <laughs> ก็คืออยากไม่พยายามไม่ให้ทีมเป็นระบบ business มากมากนะครับผม เพราะว่าพอมีเรื่องเงินอะไรมาเกี่ยวจะทำให้จุดมุ่งหมายในการเล่นเกมเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน อันนี้พี่แว่น confirm นะครับผมก็โทนของการทำทีมก็จะเหมือนเดิมนะฮะสบายๆ เน้นเรื่อง performance เรื่องการแข่งขันซะมากกว่านะครับผม ก็ยังไงปีหน้าปี สองพันสิบสองนะฮะ ทางทีม mith ก็จะอยากทำเซอร์ไพรส์ที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าปีที่ผ่านมานะครับผม ไอการที่ทำเซอร์ไพรส์ได้ก็ต้องมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่า player ทุกคนต้องซ้อมกันอย่างหนักนะครับผมเพื่อที่จะแข่งในในในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับผมทำให้ผลงานดีๆนะครับผมอันนี้สัญญา แล้วก็ถือโอกาสนี้นะฮะอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนคลับทุกคนนะผมไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติขอให้ร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมาฮะมีแฟนสวยนะฮะผัวรวยเมียเมียรวย <laughs> อันนี้พี่แว่นก็อยากได้นะ อยากได้เมียรวยขออภัยนะแซวเล่นก็ประมาณนี้ฮะก็ปี สองพันสิบสอง ก็น่าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็เป็นปีที่ดีของ mith eSport นะครับผมขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ support เรามาโดยตลอดนะฮะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับ